มาครับ 1.9 เข่าเดิมๆ เดี๋ยวก่อนออกเสี่ยยะจัดคอกเพลาลอย แต่งเป็นแสนให้พี่น้องครับผม เสี่ยยะจัดให้ครับมื้อนี้จัด 1.9 รถบ้านเข่าไม่เลย สภาพเดิมๆบ่ทันได้ตกได้แต่งนะครับ มาครับก่อนออกมันสิเป็นยังไงถ้าแต่งแล้วมันสิเป็นจังไงเดี๋ยวเสี่ยยะสิพาอธิบายให้ฟังนะครับ All New 1.9 ปี 2020 นายฉลามรอๆเลยคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวออกรถจบ0 บาท ด้านหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กไม้ยางไม้ให้ขอบ 18 เลย เดี๋ยวเปลี่ยนให้มาเบิ่งด้านในครับผม มา เอา กระจกปรับไฟฟ้าเลขไมล์50,000โลนะครับ เกียร์6 สปีด 1.9 เร็วแรงประหยัดน้ำมัน 1.9 Blue Power นะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างพนักงานสลิปพนักงานเงินเดือนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนปลูกอ้อยปลูกปาล์มปลูกมันปลูกยูคานะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์นะครับค้าขายตลาดนงตลาดนัดขายลอตเตอรี่ขายแผงลอยขายของชำนะครับมาหาเสี่ยยะเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ด้านหลังครับผมเดี๋ยวเสี่ยยะสิเปลี่ยนกระทะผ้าให้เพลาลอยเปลี่ยนให้แหนบกระดานเปลี่ยนให้โช้คเปลี่ยนให้แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะฟรีให้อีกครับผม คอกสิเอา8ชั้น9ชั้น6ชั้น ตู้ทึบสิเอา2เมตร10 2เมตร20 2เมตร40แจ้งมาเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผมบัตรประชาชนใบเดียวทักมาหาเสี่ยยะโลดบ่ต้องย่านซื้อได้เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตก ไปเฮ็ดสัญญาทั่วประเทศไทยครับผมพี่น้องบ่ต้องยากบ่ต้องขาดการขาดงานมานะครับ ที่สำคัญผู้ใดเสียไปแลนเชิงพาณิชย์แจ้งเสี่ยยะมาเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม มาเบิ่งของเครื่องครับพี่น้องครับ มา 1.9 หน้าเดิมเครื่องเดิมเลยน็อตบ่มีห้อยไขห้อยแกะบ่มีห้อยคิงเลยหน้าเดิมเพจเดิมเครื่องขาวจั๊วะมาแต้มสีแต้มช็อคอยู่ครบชัดเจนสวยกริบเลยครับพี่น้องครับผมอ้าวมาครับพี่น้อง FC ผู้ใดสนใจรถไปเฮ็ดกินทำกินนะครับ 1.9 Blue Power 2020 เร็วแรงประหยัดน้ำมัน ราคาขายเลย 589,000 บาท พี่น้องที่เบิ่งเสี่ยยะอยู่นะ แคปหน้าจอมาเอาส่วนลดไปเลย 20,000 บาทครับผม ปีแรกผ่อน 7,000 บาท รับดอกเบี้ย 0% 12 เดือน หลังจากนั้นผ่อน 10,000 บาท FC เสี่ยยะอยากได้รถไปเฮ็ดกิน เอาขอหัวใจผู้ละหนึ่งดวง แล้วคอมเมนต์บอกที่รับชมจากจังหวัดอีหยัง เดี๋ยวเสี่ยยะสิจัดรถดีๆ รถงามๆเอาไปให้ FC พี่น้องครับผม แจ๋ว